อืม
เอาอย่าอย่าเพิ่งจับนายโดนเบ็ดเอาอะไรขุดดูอ่ะอย่าเอามือล้วงนะ
อะไรนะเนี่ย
อย่าลึง
อะไรอืม
เอาอะไรขุดดู
เอาเอาละมาละมาละ อืมปลาไหล
ดูดีๆ
อู้ใหญ่มากอู้
อู้ ว้าวว้าวว้าว
อู้ปลาไหลอู้
อู้พี่เปียขึ้น อู้ยาย
อู้อู้พี่น้องอู้อู้
อู้อู้อู้ พี่น้องจ๋าอุ้ยกลัว
มาเลย
เอาใส่คู่เลยใส่คู่เดี๋ยวมันดุด
มาเอามา
อู้อู้ทุกคนจ๋าอู้
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ จับหางมันใส่เลยอู้ทุกคนจ๋า
อู้ ตัวใหญ่มาก
อู้ใหญ่มากเลย
ไหนล่ะ
ใหญ่มากนี่โอ้
อืม
แต่ปลาช่อนอีกตัวหนึ่งนะ โอ้อันนี้ก็มีปลาช่อนสองตัวแล้ว
เอาไปตรงนี้
อู้ใหญ่มากเลย
แม่แกนี่เอาให้หน่อย
เฮ้ย ไม่ปลามันอ๋อ
แม่
ตัวใหญ่มากเลยทุกคน
ไม่เกี่ยวไหนไม่ตรงนี้
เอาไว้ในคุนี่นะมันจะตายวางไหม
ไม่เอาที่มันจะจับมันไม่ไม่มันไม่มีอะไร
อืม
อย่าเพิ่งจับ
เอาจะจับอันนี้ก็ได้จับนิดเดียว
นี่ทุกคน ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ทำไมหนูเดินเตลิดเบ็ด
โอ้ไม่ต้องเอาออกหรอกเดี๋ยวมันจะไหลลื่นเวลา
เออเอาไว้อย่างสิแหละ
อันเนี้ยอันนี้ก่อนไป
ตัวใหญ่มาก
ไปส่งมาด้วย
อันนี้ตัวเล็ก
ข้างหน้านี่เอาเบ็ดเนี่ยอะไรเบ็ดอันนี้ใส่คุได้
เฮ้ยแม่ไป
เอาไหมนั่นเนี่ยไปเดิน
ไม่ใช่ แม่จะมาเอา
อืม
ไหนตรงไหน
ก็หิ้วมาในไงป่านนะ
มันก็โดนตรงไหนเมื่อกี้
เดินตรงนู้น
นี่บอก
อืม เอาเบ็ดออกแล้ว
มาส่ง
เบ็ดถึงฝั่งไหน
มันไปฝั่งนู้นเลย
อืม
ไปไหนค่ะ ไม่ไปไหน